สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเนยและเรื่องบ้านๆ by J Asset Management นะคะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่บนถนนรังสิตนครนายก เจ็ดสิบสาม เลยค่ะ เป็นซอยชุมชนสถาพรนะคะ กับโครงการหมู่บ้านสถาพรนั่นเองค่ะ ที่เดินทางสะดวกสบายมากๆนะคะ อยู่ติดกับโลตัสเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ยังอยู่ไม่ไกลกับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ แล้วก็ Dream World ด้วย เพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าเดินทางสะดวกสบายมากๆเลย ไม่ว่าจะใช้รถยนต์ส่วนตัวค่ะ หรือว่ารถไฟฟ้านะคะ ส่วนภายในโครงการเนี่ยก็กว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ มีศูนย์พัฒนาคุณภาพผู้สูงอายุด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีทั้งสนามเด็กเล่นค่ะ มีสระว่ายน้ำ โครงการหมู่บ้านเนี่ยก็มีถนนที่ใหญ่มากๆด้วยนะคะ ส่วนสำหรับตัวบ้านเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่บริเวณด้านหน้าตัวบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านเลขที่ ห้าสิบทับสองสามสี่ ค่ะ เป็นทาวน์โฮม สอง ชั้น ขนาด ยี่สิบห้า ตารางวา มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คันนะคะ เดี๋ยวด้านในตัวบ้านเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ เข้ามาภายในตัวบ้านค่ะ ก็จะเจอเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัดวางค่ะเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายเลยทำเป็นห้องรับแขกนะคะ หรือว่าห้องนั่งเล่นค่ะ ก็อาจจะวางเป็นโซฟาตัวใหญ่ ชั้นวางทีวีนะคะ เดินลึกเข้ามาด้านในเนี่ยวางโต๊ะรับประทานอาหารได้ค่ะ และเราจะมีการกั้นแบ่งโซนด้วยประตูบานสไลด์เรียบร้อยแล้วค่ะ ทางด้านนี้นะคะเรามีการ built-in เป็นพื้นที่ส่วนครัวนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นครัวแรกค่ะ สามารถจัดเตรียมอาหารได้เลย มีซิงค์ล้างจานนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีห้องน้ำให้หนึ่งห้อง มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ บริเวณด้านหลังนะคะ ก็มีการต่อเติมพื้นที่ใช้สอยเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณผู้ชม built-in เป็นห้องครัวอีกหนึ่งห้องนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถทำกับข้าวค่ะทำอาหารได้เลย มีซิงค์ล้างจานให้เรียบร้อย แล้วก็ยังสามารถทำเป็นพื้นที่ซักล้างได้อีกด้วยค่ะ ชมด้านล่างกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันค่ะ ตามเลยมาเลย พามาชมห้องแรกค่ะ นั่นก็คือห้องนอนหลักหรือว่าห้อง Master Bedroom นะคะ ซึ่งห้องนี้เนี่ยจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ เป็นห้องขนาดใหญ่นะคะ คุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัดวางเตียงนอนขนาด หก ฟุตได้เลย เพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์อื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ชั้นวางทีวีค่ะ ความพิเศษของห้องนี้นะคะ ก็คือจะมีประตูค่ะ สามารถเปิดออกไปเนี่ยเป็นระเบียงหน้าบ้าน แล้วก็ยังมีห้องน้ำในตัวอีกด้วยค่ะ และอีกสองห้องค่ะจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ แต่ละห้องเนี่ยก็จะมีหน้าต่างระบายอากาศค่ะ สามารถรับลมและแสงธรรมชาติได้นะคะ คุณผู้ชมสามารถจัดทำค่ะเป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกอื่นๆภายในบ้านได้ค่ะ หรือว่าอาจจะดัดแปลงนะคะ เป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆค่ะ อาทิเช่น ห้องพระนะคะ หรือว่าห้องแต่งตัวรวมถึงห้องทำงานก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ห้องน้ำชั้นสองค่ะจะอยู่บริเวณกลางตัวบ้านนะคะ สามารถเข้าออกได้สองทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณกลางตัวบ้าน หรือว่าจากทางห้องนอนหลักนะคะ ก็จะมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน มีการกั้นแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
การเดินทางไปยังบ้านสถาพร เริ่มต้นบริเวณหน้าสัมมากรเพลส รังสิตคลองสอง จากนั้นตรงไปบนถนนรังสิตนครนายก สองจุดเจ็ด กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะมาชมสถานที่จริง หรือว่าอยากจะทราบข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถติดต่อพวกเรามาได้เลยนะคะ ทางช่องทางของ Facebook J Asset Management หรือช่องทางของ YouTube ค่ะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management นะคะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพดีอีกมากมาย ให้คุณได้เลือกชม พร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับครั้งหน้านะคะ พวกเนยเนี่ยจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยค่ะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้ว ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ